ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กดดูร่วมเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็เจอเกม Hotel อีกแล้วนะครับผมส่วนเกมเซปโตนะครับจะเป็นพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็อยู่ในอีเวนต์ ธาตุอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเสื้อผ้ากันแล้วกันนะครับแบบสุ่มเครื่องหมุนนะครับผมที่พี่ได้กล่าวเอาไว้ในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับที่พี่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปหมุนก็แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่านะครับขอคำอวยพรจากน้องๆหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าพี่จะเกลือแค่ไหนกันเชียวนะครับผมพี่ว่าก็น่าจะไม่เกลือมากเลยนะ <laughs> ก็ น้องๆก็ทายกันเองนะครับว่าพี่จะ แล้วส่วนคุกกี้นะเขาขายยังไงบอกพี่หน่อยนะครับผมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะส่วนใครสนใจก็มาซื้อพี่ได้นะ <laughs> ไม่รู้ พี่จะเกลือไหมครับหมุนวันนี้พี่ก็ถามน้องๆนะครับผม ก็รู้กันจังเลยนะเรื่องนี้นะครับก็ถามคุกกี้ไม่รู้สักคนเลยนี่คือแบบพอถามเรื่องนี้ก็แบบรู้กันเยอะมาก โอเคครับผมก็มาดูเสื้อผ้านะครับผมก็เป็นเซตที่สวยงามนะครับผมก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับเซต3ดาวนี้ก็ยังไม่ค่อยได้นะครับผมก็ไปจัดกันเลยครับ200หมุนแรกนะครับผมจะได้ไหมครับโอเค10หมุนแรกนะครับไปเลยครับผมก็ ถึงกับเสียน้ำตาเลยทีเดียวเชียวนะครับผม10 <laughs> ชิ้นแรกนะครับเปิดคลิปมาก็คือโอ้โห my god แต่จะร้องไห้แต่เราร้องไม่ได้นะเก็บอาการไว้เดี๋ยวน้องๆรู้เกลือแป๊บอะไรนะน้อง โอเคแล้วอีกแล้วทุกคนแบบ2ยอดแล้วนะครับผมก็โอ้มีคนนี่ไงมีคนแช่งอยู่เกลือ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  <laughs> ตายแล้วเนี่ยโอ้การให้กำลังใจที่ดีมากเลยนะโอเคต่อกันดีกว่านะ โอเคได้ของซ้ำอีกแล้วนะดีใจเมื่อกี้นึกว่าได้ของใหม่นะครับผมก็อยากได้แค่เซต3ดาวพอนะครับผม200หมุนนี้นะครับดูว่าพี่จะได้ไหมครับเซต2เอ้ยเซต3ดาวนะครับผม ก็ยังไม่มาเลยนะพี่ว่ามันจะเกลือเกินไปแล้วนะรู้สึกว่ามันจะเกลือเกินนะครับผม ไป60หมุนแล้วนะครับผม60หมุนแล้วนะ จะได้ไหมเนี่ยอะไร1 2 3ดาวเกลือเกลือเกลือ <laughs> ตายแล้ว โอเคก็มารุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมโอ้โหแม่งทุกคน ก็คือแบบไม่ค่อยได้เลยอ่ะเป็นอะไรเนี่ย70หมุนแล้วนะจะ100แล้วนะครับผมก็อยากได้นะครับผมสัก ชิ้นนี่ โอ้โหซ้ำอีกแล้วอ่ะทุกคน โอเคยังไม่มาอีกแล้ว รอลุ้นนะลุ้นจังเลยโอเคขอสักชิ้นเนอะโอเคครับได้3ดาวมาชิ้นหนึ่งนะผมได้เสื้อนะผมโอเคครับเอาเลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากขึ้นเลเวลใหม่แล้วนะครับผมก็เรื่อยๆนะไม่ได้รีบอะไรแบบพี่เรื่อยๆนะครับผมก็โอเค เรื่อยๆมาเรียกๆไม่ใช่ใจเย็นๆได้แต่ของซ้ำมาทุกคนเห็นป่ะซ้ำเยอะมากเลยนะผมนี่ก็ซ้ำอีกแล้วนะผมเป็นอะไรที่ซ้ำเยอะมากนะครับผมโอ้โห ซ้ำกับเกลือนี่มันคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่ามันแบบสะกดกันแบบคนละอย่างอะไรเงี้ย เฮ้ยเซ็งจัด โอเคยังไม่มาอีกแล้วทุกคนดูดิ โอเค ยังเป็นกล่องซ้ำหมดเลยเหลือ40แล้วจาก200คิดดูดิโอ้โหใจร้ายมากเลยเจมเนี่ยโอ้โหโคตรใจร้ายจริงนะผมเมื่อกี้มาแล้วนะเกงเฮอริเคนนะครับผม โอ้โหกางเกงเฮอริเคนมาอีกแล้วนะผมพี่แบบสายลมนะ2รอบติดอะเมื่อกี้แบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมก็ ดูดิได้ไหม
เป็นไง
โอเคได้ซ้ำอีกแล้ว เป็นไงบ้างครับพี่เป็นไงฮะ ก็แบบเป็นได้แค่พี่น้องจริงนะนะครับผม ตายเถอะนะผมก็ เกลือมากเลยนะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจพี่เกลือนะครับผมก็มาดู รีไซเคิลกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะรีไซเคิลหอมปากหอมคอพอนะครับผมก็ว่า ได้ของไปเยอะมากได้ของซ้ำด้วยครับผมซ้ำเยอะมากนะเผื่อแบบรีไซเคิลมาจะได้ของใหม่มากแต่ว่ามันได้เอาออกไปหมดแล้วนะครับผม เฮ้ยมาเราไม่ทันนะผมไอ เดี๋ยวเราไออีเวนต์ท่านะผมก็ได้เอาของไปออกไปเยอะมากนะผมก็ เอามารีไซเคิล3ดาวดีกว่านะพี่ว่านะมันจะคุ้มกว่านะโอเคได้ของซ้ำอีกแล้วออกแบบของซ้ำเยอะมากเลยนะ EP นี้พี่รู้สึกว่าทำไมมันซ้ำเยอะเกินไปนะพี่ว่านะมันซ้ำ แบบ หมุน200ได้มาชิ้นหนึ่ง2ชิ้นอะไรเงี้ยคิดดูดิทุกคนแบบโอ้โหแบบ มันน่าผิดหวังมากเลยนะพี่ว่านะอยากได้หัวนี้ก็พอแล้วนะแบบยังไงก็ได้นะ มาหัวนั้นก็พอนะหัวยูนิคอร์นนะขออันเดียวนะมาจบคลิปแบบสวยๆหน่อยครับ ได้5ดาวเฉยเลยแต่เป็น5ดาวแบบเอาไปขายได้เอา ตังค์เป็นแสนแล้วเอาอยากให้ซื้ออะไรก็บอกกันแล้วกันนะทุกคนมันจะเผาคนสร้างเกมนี้โอ้โหมีน้องจะเผาคนสร้างเกมนี้ด้วยเมื่อกี้นะผมแล้วก็มีนี่เข้ามาใหม่นะผมเป็นมงกุฎนะผมเป็นทรงผมที่ฟ้าสลัวอะไรกันก็ดวงตานะ 1,300 เพชรนั่นเองนะผมก็ จับจองกันได้นะผมแล้วก็เป็นหูนะผมที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงได้เลยเนี่ยเป็นมีคอนเทนต์ที่ทำแบบไปแกล้งคนเป็นผู้หญิงอีกแล้วนะผมแล้วก็โอ้โหสายลมโบกโบยนี่ถ้ามาเป็นเอฟเฟกต์นะสวยมากเลยเอฟเฟกต์แบบให้นี่ก็ดวงตาก็สวยนะครับผมโอเคนะผมก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็ถือว่าเกลือจริงๆนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาทักทายพี่ในเกมหรือว่ายังไงนะผมทักมาได้ตลอดนะแฟนเพจ Facebook Skr Tv ก็ยินดีจะตอบนะครับผมแล้วก็ลืมไว้กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ รักทุกคนนะครับผมว่าทุกคนจะรักพี่ด้วยนะครับผมก็ <laughs> พี่ไปเซลว่า โดดเรียนกันมาเต็มเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ทำคลิปตอนเที่ยงนะผมไม่ใช่เที่ยงคืนนะแบบตอนเที่ยงจริงๆนะแต่ว่าเราบอกว่าปิดเทอมแล้วนะปิดเทอมกันก็ดูแลตัวเองกันด้วยครับอย่าลืมนะครับว่าโควิดมันยังอยู่นะผมก็ดูแลสุขภาพปรับตัวไปกับมันให้ได้นะครับผมเราจะอยู่รอดไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับว่างๆก็ไปดูคลิปพี่เก่านะเก่าๆก็ได้ครับลงมาเยอะนะครับผมบางทีน้องอาจจะไม่ได้ดูอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม